สวัสดีครับผม มาพบกับผมที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พามา ดูมาชมสวน และไร่ของเขานะครับ เนี่ยเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆเขานี่เองนะครับ นี่ครับ ภูเขาอยู่ข้างหน้านี่ครับนี่ นั่นครับเขานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นนะครับ นี่ครับ เขาปลูก สะระแหน่นะครับ เนี่ย นี่ครับ งามเลยครับ จากโลละ80ถึง100กว่าบาท ตอนนี้เหลือ20 บาท นี่ครับ นี่งามมากเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เกี่ยวไปแล้วครับ เนี่ย นี่ครับ เกี่ยวไปแล้ว เปลี่ยนเลยครับ แต่ฝั่งนี้ยังครับ ไร่นี้ถ้า ราคาแพงๆก็จะได้ประมาณ 3-4 หมื่นนะครับ เนี่ย ไร่เนี่ยครับเนี่ย เกี่ยวครั้งหนึ่งก็ โลละ100ก็จะได้ 30,000 40,000ถึง 50,000นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็ 10,000แทบจะไม่ถึงนะครับ เนี่ย ว่าราคา ตกต่ำนะครับ นี่ครับ แน่ครับ โน่นครับโน่น ภูเขาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับพาชม ยามเย็นนะครับ นี่ครับ อันนั้นดูครับ สวนป่านะครับ ต้นไม้ ร่มรื่นครับนั่น กระต๊อบ ในไร่ครับนี่ ใช้เทรลเลอร์ รถอีแท็กนะครับ อันนี้ไถแล้วครับเขาก็จะลงมันครับเนี่ยจะเสียบมันครับเนี่ย เขาจะเสียบมันครับ เนี่ยอากาศ ยามเย็นนะครับ น่าอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าเป็นที่ของเจ้าของคงจะดีนะครับ แต่นี่เป็นของคนอื่นนะครับมาถ่าย ในไร่เขานะครับเนี่ย นี่สปริงเกอร์นะครับต่อน้ำ นี่ครับ จะลงมัน ขุดไปแล้วตันละ 2,400 ครับเนี่ย ขุดไปแล้ว เนี่ยครับ ต้นมันครับ เนี่ยเขาว่าจะลงมันแล้ว ขายเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ดึงน้ำมาจาก คลอง ข้างถนนหน้าบ้านนะครับเนี่ย สระก็ กว้าง 7 เมตรครับสี่เหลี่ยม7 เมตรนะครับเนี่ย นะครับ ลึกก็ประมาณสัก3 เมตรครับเนี่ย นี่ครับกำลัง สูบน้ำเข้าเลยครับเนี่ยสูบเต็มแล้วก็ เอาไว้ เข้าใน ไร่ผักสะระแหน่นะครับ นี่ครับต้นกล้วย ไม่ใช่กล้วยด่างนะครับเนี่ยถ้าเป็นกล้วยด่างต้นขนาดนี้โอ้โห สุดยอดเลยนะครับกล้วยด่าง อันนี้ไม่ใช่กล้วยด่างนะครับ นี่ครับ พาชมบรรยากาศ ในไร่ของคนอื่นครับ ช่วงนี้ กลับต่างจังหวัดอยู่นะครับนี่อ้อยครับเนี่ยอ้อย มีอ้อยด้วยครับ ต้นอ้อย อันนี้ต้นมะขามป้อมนะครับเนี่ยต้นมะขามป้อม ต้นมะขามป้อมสูงครับ สูงลิบเลยครับ นี่ครับ อันนี้ต้นใหญ่นี่ต้นยางนาครับเนี่ย นี่สูงครับ เท่ากับตึก5 ชั้น 6 ชั้นแล้วครับเนี่ย สูงครับ มืดแล้วครับเริ่ม แสงสลัวสลัวแล้วครับ นี่ต้นกล้วยไข่นะครับเนี่ยมาจากกำแพงเพชรนะครับต้นกล้วยไข่เนี่ยอันนี้มาจากกำแพงเพชรครับต้นกล้วยไข่ ผมซื้อหน่อมาประมาณเขาขอเอามาปลูก อันนี้ก็ แหน่นะครับเนี่ย นี่ครับแน่ อันนี้ต้นคุณลำไยครับเนี่ย ต้นคุณลำไย เนี่ยนี่ เอาละครับ ก็ให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สับข่าสับตะไคร้ เอาไว้ต้มยำนะครับ ช่วงโควิด แต่โควิดตัวนี้กิน อะไรอะตะไคร้ข่า ฟ้าทลายโจรเอาไม่อยู่แล้วครับ โอมิครอน หรือว่าโอ้ my god ถึงประเทศไทยแล้วครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ จะขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม